ครับวันนี้เราก็มาดูวิธีการ โหลดแอป ของระบบ Android จาก Play Store นะครับ ด้วยโปรแกรม แอป Get เอ พี เค นะครับ อื่นเลยเราก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า get เอ พี เค นะครับ แล้วก็ค้นหาเลยครับ เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เข้าอันเลือกอันแรกเลยนะครับ ที่เป็น get apk dot co นะครับ แล้วก็กดตกลงเลยครับ แล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลดเป็นลิงก์ไฟล์ เอ พี เค เห็นไหมครับ จะให้ดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ นี่ครับ จะเสร็จแล้ว โอเค เราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เรากด กดเปิดเลยครับ แล้วก็มันก็จะ ให้เราติดตั้งนะครับ เราก็กด ติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เราติดตั้งสำเร็จ กดเสร็จสิ้นเลยครับ ทีนี้เราก็มาเปิด Play Store กันนะครับ
คะแนนลงได้แปดสิบเลย เขาเขาเอาขั้นต่ำเก้าสิบ
เข้าไปใน Play Store นะครับ
มาแล้วได้ป่ะ
ก็ไปเลือกดูแอปที่มันเสียเงินนะครับ สมมติว่าผมเลือกแอป
ได้เดี๋ยว
Mix
ผมเซ็น
เอาเป็น Mix Player นะครับ Pro นะครับ
เส้น
เห็นไหมครับ จะจะเห็นว่ามันเสียเงินนะครับ เราก็กด ไม่ต้องกดดาวน์โหลดนะครับ เพราะเราเสียเงินนะครับ เรากดแชร์ตรงนี้ครับ คลิกแชร์ก็จะเห็น ขึ้นมาเป็นแอป Get เอ พี เค ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูป Android สีเขียว เรากด คลิกเข้าไปเลยครับ
เขียนข้างซ้ายก็ได้ชื่อคนนี้เขียนข้างซ้ายอีกคนก็กลับมาข้างขวา
ใช่คนหนึ่งก็ปิดตาซ้าย
เออ
คนหนึ่งปิดตาขวา
ยังไงมันก็เซ็นให้เหมือนเดิมอยู่แล้ว
เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เราก็จะได้ แล้วเราก็กดคำว่า get เลยครับ คลิกเข้าไป มันจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเยอะมากเลยนะครับ แต่เราเลือก หนึ่งอันครับ เลือกอันแรกแล้วกัน
เพราะพี่ป้องอยู่ไงเดี๋ยวไม่มีคนเซ็น
มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดขยายหน้าเว็บขึ้นมาครับ แล้วมากด skip this is นะครับ ฝั่งนี้ครับ
เออก็เซ็นไปให้หมด
สีส้มนะครับ
จะมาเลือกอีก ยกเว้นไปทำอะไรล่ะ
กด skip ไปเลยครับ
เนาะ
เดี๋ยวนั่งลูกหนึ่งก่อน อืมอืมนะใครซ้อมซ้อมคนแผนน้องแผนเท่าไหร่
แล้วมันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติ
เซ็นหมดเซ็นโซ่ก็ได้
นี่ครับ ดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันโปรที่เสียเงินนะครับ
หรือไหนไม่ต้องมาเลย
โอเค เรามาลองดูกันอีกสักอันนะครับ ผมเลือกเป็นแอป Camera Zoom ที่เสียเงินนะครับ ตัวนี้แล้วกัน เรากด มุมนี้คำว่าแชร์ตรงนี้ กดแอป Get เอ พี เค ไปเลยครับ ก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์ให้เราดาวน์โหลดนะครับ กด get get ไปเลยครับ ผมเลือกอันแรกนะครับ
ไม่
แล้วเราก็มาสคริปต์เหมือนเดิมนะครับ รอเวลาให้มันถึงศูนย์นะ เรากด skip เลยครับ skip ปุ๊บจะเห็นขึ้นมา แถบ แจ้งเตือนของเรานะครับ จะเห็นมันดาวน์โหลด โอเค ขอจบรีวิวการดาวน์โหลดแอป แบบเสียเงิน สามารถโหลดใช้ฟรีได้นะครับ ดูกันแบบ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ นี่ครับทำให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ จะได้ใช้แอปแบบ เสียเงินกัน ใช้กันแบบดีๆนะครับ ขอบคุณครับ